สวัสดีค่ะ วันนี้วันพระนะคะ เราก็จะมาไหว้พระขอพรนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ แล้วเราก็จะมาไหว้ปู่พญานาคานะคะ วันนี้ขอโชคขอลาภนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยวัดที่นี่นะคะที่นี่วัดศรีสะเกษ จัง เอ้ย ไม่ใช่ ที่นี่วัดทุ่งชัยนะคะ วัดทุ่งชัยอำเภอเมืองอุทุมพรนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ แวะมาเที่ยวได้นะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมาก แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ เราจะมาขอหวยท่านนะคะ เพราะว่ามีคนมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วแต่ดวงของใครของมันนะคะอันนี้เราจะมาขอกันค่ะ ไปทางคุณนะ พายแบบซาๆตรงไหนให้อาหารปลาวะ ฮะ ว้าว ปลาเยอะมากเลยนะคะ ปลาสวยงาม อันนี้ปลาตะเพียนนะคะ เห็นไหม สวยมากเลย น้ำไหลอุ้ยปลา ปลาตัวใหญ่มาก เข้ามาทักทายเรานะคะ ปลา <laughs> ปลาเข้ามาทักทายเรานะคะ ตรงไหนคะ ตรงนี้เราจะให้อาหารปลากันนะคะ นี่ <laughs> อุ้ยปลาเยอะเลย อืมตัวใหญ่มาก นี่ เยอะไหม ว้ายโอ้ว้าว <laughs> นี่ นะคะ อาหารปลากันนะคะ อาจจะยืนแล้วนะ ยืนแล้วนะ ว้าว ปลาเยอะเลย นี่ เอาใกล้ๆดิ เออ
ถ่ายอยู่ไกลๆเอาไว้ไกลๆ
ว้าว อุ๊ยอุ๊ย อย่าลงไปได้ลูกลื่น